ปกติเป็นคนแรงนะคะ แต่วันนี้ตั้งใจมาแกงแรง แต่ไม่รู้ว่าคนข้างๆเนี่ยเขาแรงเป็นหรือเปล่า ยากอ่ะ ดูเลยละกันใครอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้สิไม่ได้สิ อย่างงอแงนะนะเพื่อนนะ
ไม่ได้เหรอ
กำแพงขึ้นปั๊บคุณยกมือไหว้อะ
ตอนนี้ที่พอบอกว่าต้องยกมือไหว้อ่ะ pop up มาเลยว่าเป็นรุ่นพี่แบบพี่อ่ำพี่ปีเตอร์คอป
ผมอาจจะเป็นพระก็ได้ครับ
ผมว่าคนนี้นอกจากเป็นนักร้องเป็นตลกด้วย
จริงๆต้องเรียกว่าอาตมา
ใครอ่ะ
เทควันโดสายดำอ่ะตายไงเขา
เทควันโดสายดำ
ใช่เตะปุ๊บนู่นจมูกพี่ทำใหม่เลย
อยากถามอะไรเขาเปล่าหญิงจะถามอะไรไหม
เราเคยร้องเพลงหรือว่าแบบขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันไหมคะ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ครับ
ที่จำไม่ได้นี่เพราะว่าหน้าเขาเปลี่ยนตลอด
อ๋อ
อ่ะเชื่อแกงส้ม
ฟันธงว่า
แต่มันไม่ใช่เสียงแบงค์ไง นี่คิดถึงลุงเทพแล้วนะ ไปไกลถึงลุงเทพแล้วนะ
ซุปตายสองคนใบ้ให้คุณเยอะขนาดนี้คือถ้าคุณไม่ได้คือคุณโง่จริงๆเลยนะ
ใช่
ก็โง่แหละโง่ก็ได้โง่ก็ได้
ขอทีมงานย้อนกลับไปต้นรายการนะครับ จะไม่ออฟมันดูว่ามีเพื่อนฉลาด
โอ้ยอยู่เฉยๆเขาก็ไม่รู้แล้วว่าโง่มาปุ๊บเขารู้เลยว่าโง่
และหน้าตาล็อกแรกที่สุดในโลก
โอ้
ตาโตใส่อ่ะ
เนี่ยวันนี้มาเพื่อทำให้เห็นว่า ออฟมีเพื่อนที่ฉลาดอยู่นะคะ
วันนี้จะทำ
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไป